Just to be with you.
ร้าน STARBUX Store มีจำหน่าย ID เทพ All Star ให้เลือกมากกว่า 100 ID แล้วยังมี ID เทพ ID ลุงอนิเมะ Last Stand มีบริการรับจ้างฟาร์มปลดด่าน EVO ตัวละคร มีบริการ Robux กลุ่ม เติมเข้า ID ทันที แต่ต้องเข้ากลุ่มก่อน 15 วันนะครับ บริการ gift เกมพาสราคาถูก และบริการอื่นๆ อีกมากมาย หาร้านปลอดภัยไว้ใจได้ แนะนำร้าน STARBUX Store จัดไปลิงก์อยู่ใต้ description สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight นะครับ ก็อยู่กับอัปเดตซัมเมอร์นะครับนี่นะครับซัมเมอร์ไอเซนนะครับไอเซนตัวละคร เรามาดูที่ บอร์ดอัปเดตนะครับ ก็ซัมเมอร์นะครับก็คือจะมีด่านมันจะเป็นด่านพิเศษนะครับเขาเรียกว่า Summer Portal นะครับ เป็นประตูวาร์ปนะครับ จะ เริ่มตอนต้นชั่วโมงนะครับ ก็คืออย่าง8โมงเช้านะครับ8โมงเช้าประตูจะมา พอ8โมงครึ่งประตูหายนะครับมาอีกรอบนึงคือ9โมง9โมงครึ่งหาย 10โมง 10โมงครึ่งหาย ไล่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ต้นชั่วโมงนะครับ มันจะมา ซึ่งวิธีการไปนะครับ มี 2 วิธีครับ 1 คือกดวาร์ปครับ เนี่ยมันก็จะบอกว่าอยู่ที่ไหนครับ หรือดูตรงนี้ก็ได้ครับนี่มันก็จะบอกว่าอยู่ที่ไหน อ่ะนี่ world 2ไม่มี world 3ไม่มีนะครับ อยู่ world ไหนก็ตรงนี้นะครับ หรือคนบอกพี่ผมไม่รู้ว่า map อยู่ที่ไหนทำยังไงดีครับ เดินมาตรงนี้ครับนี่ นะอยู่ที่นี่กดเข้าไปเลยครับนี่ เสร็จแล้วเราก็มาตีมอนครับ มาตีมอน นะเราตีมอนเราก็จะได้หอยครับเราก็จะได้หอย ได้หอย หอยคืออะไรครับ หอยก็คือค่าใช้จ่ายของอีเวนต์นะครับ นี่ ให้เราเดินชนมันเข้าไปแล้วปราบเขาให้นะครับ นี่ ผมเก็บจนโควต้าครบแล้วนะครับ1.3 ล้าน นะวันละ1.3 ล้านนะครับ1.3 ล้านเมื่อคุณมีนะครับ คุณจะมาซื้ออะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือแคปซูลนะครับ แคปซูลอยู่นี่นะครับไอ้นี่ไม่ใช่ตัวนะครับ เป็น skin อย่าซื้อกันนะครับ อย่าซื้อ อันนี้หมวกนะครับ เป็น skin อันนี้สมควรซื้ออย่างยิ่งนะ นอกนั้นก็อันนี้น้ำยานะครับไอ้นี่แคปซูลกาแล็กซี่3ไอ้นี่การ์ดนะครับ essence 4 essence 5นะครับ ลูกอมออฟนะครับ เอาไว้อัพตู้นะแล้วก็กุญแจ ซึ่งแล้วแต่น้องเลยนะครับ ถ้าผมแนะนำอันนี้ควรซื้ออย่างยิ่ง นะครับ ควรซื้อมาก อย่างอื่นก็ถ้าน้องขาดก็ซื้อกันนะครับ ถ้าไม่ขาดก็ไม่ต้องซื้อแค่นั้นครับ ถ้าไม่ขาดไม่ต้องซื้อ ก็ไปหาตัวซัมเมอร์ได้เลย ซึ่งตัวละครซัมเมอร์นะครับ <coughs> stat ไอเซนอยู่ที่ 2.9K นะเรนโกคุอยู่ที่ 2.73 นะเรนโกคุแรงกว่าเลนนะครับ ส่วนตัวโกโจนะครับ โกโจ 1.79 นะครับ ส่วนนี่คือ 1.72 ก็พอๆกันนะครับ โกโจกับไอเนี้ยพอกัน ส่วนตัวฟิวชั่นยังทำไม่ได้ เพราะว่า ตู้เนี่ยมันแค่บอกว่าลงด่านไหนก็ได้ แต่ มันไม่ได้บอกว่าต้องใช้ตัวอะไรอ่ะ <coughs> เฮ้ย ชื่อมันบอกอยู่นี่ ใช้ตัวโกโจ แปลว่าต้องใช้โกโจ godly 2ตัวเหรอ ใช่ไหม ใช่ ต้องใช้โกโจ godly 2ตัว โกโจ godly 2ตัวเพื่อทำตัว ส่วน skin อะ skin ไม่มีสูตร skin ไม่มีสูตร แปลว่า skin ทำไม่ได้ skin ทำไม่ได้ แต่ตัวทำได้ ต้องใช้โกโจ2ตัวนี่ เพิ่งเห็นชื่อ นะ โอเค นะครับ โกโจ2ตัว ซึ่งผมยังไม่ได้สักตัวเลย แล้วก็สรุปอัปเดตก็จะมีหอยเนี่ยครับ ใช้ในการซื้อ นะครับ แล้วก็ summer นะครับ มีแอสตอยกับ fusion cosmic มาใหม่เมื่อกี้ผมเปิดให้ดูแล้วนะครับ แล้วก็ New Summer ตัว Copy นะครับ เป็นระดับ cosmic จะได้จากการเปิดกล่อง 5 กล่องเนี่ย กล่อง 5 กล่องคือกล่องเนี้ยจะมีตัวละครนะครับ ตัวนี้จะมีตัวละคร เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ แต่ตอนนี้ยังเปิดกันไม่ได้ <coughs> ต่อมาก็ มี Exclusive Quest นะครับ 3 Quest นะ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ 3 แยกนะครับ ก็ไอเซนนะครับ แล้วก็ไม่ใช่วันพันแมนนะครับ ไม่ใช่ไซตามะ แล้วก็อันนี้ก็โกโจนะครับ quest ก็จะมีเปิดไข่นะครับ มีลง Infinity แล้วก็มีลงดันนะครับ น้องก็อ่านแล้วก็ทำตามเอานะครับ ก็ได้แคปซูลได้ของได้นู่นได้นี่ไปนะ ผมยังไม่ได้ทำเลย <coughs> มีอะไรอีก อ๋อ มาได้ Summer Boot นะครับ จาก NPC Summer Boot and Summer Coin from NPC ไหนอะ Summer Boot รับจากใครอ่ะ ไอ้นี่ใช่ NPC ป่ะ ไม่ใช่ ไอ้บรรทัดนี้น่าจะเป็น quest นะ อันนี้น่าจะคือ quest นะ คือมันน่าจะต่อจาก quest ก็คือมี quest นะครับ ซึ่งได้ Summer Summon ก็คือแคปซูล ได้ boost ได้เงินนะครับ จากการทำ quest NPC นะ from NPC แล้วก็อัปเดตหน้านะครับ สัปดาห์หน้า weekend นะครับ สัปดาห์หน้าจะมีด่านใหม่ นะครับ เป็น New World ด่านใหม่นะครับ Exclusive นะครับ ตัวละครพิเศษ ตัวละครแชมเปี้ยนและ เขาว่าฉายาใหม่ และอันเนี้ยน่าสนใจมากก็คือมี skin มี curse ใหม่นะครับ คือ buff ใหม่นะ buff ใหม่แล้วมีไอ้นี่ใหม่นะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของ skin อ่ะนะครับ ของ skin ใหม่ไม่รู้ว่ายังไง เดี๋ยวต้องรอดูสัปดาห์หน้านะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรครับ อัปเดตก็มีแค่นี้นะที่หลักๆก็คือ ไอเนี้ย อันเนี้ย ผู้เล่นใหม่ก็ลงได้นะครับ เนี่ยน้องเพียงแค่มาลงตรงเนี้ยนะครับ ในเซิร์ฟปกติอ่ะ แล้วมีคนตีน้องก็ไปแจมกับเขานะครับ ตีบอสไปแจมกับเขา น้องตีปุ๊บ 2-3 ตัว น้องก็จะได้ไข่มาไอเนี้ยมาแล้วเสร็จแล้วก็มาเปิดครับ ซึ่งตัวละครมันเลเวล150เห็นไหมครับ damage 1โอห์มเลยนะเนี่ย1 Q ไม่ใช่1โอห์ม damage 1.7 Q นะครับ คนที่เป็นผู้เล่นใหม่นี่คือหวานเลยนะ มันเล่นนี่คือหวานเลยโอ้โหดูดิได้ตัวละคร damage ดูดิ อย่างหวานอะเลย สบายสบายผู้เล่นใหม่ เพียงแค่ ตอนต้นชั่วโมงนะครับ ถ้าเซิร์ฟน้องมีคนเข้า portal ไปก็วิ่งเข้าไปดูครับ ถ้าเจอคนตีบอสอยู่ใช่ไหมครับเราก็ไปแจ้กับเขานะ เฮ้ย ที่นี่มันทำทางเข้าปะ เมื่อก่อนมันเคยพลาดลืมทำทางเข้า อ่ะโอเคเข้าได้นะครับ เข้าได้ เข้าได้ก็สบาย นะดูดิ เลือดบอสเท่าไหร่ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เลือดบอสเท่ากันหมดนี่ 46B เลือดบอสเท่ากันหมดนะครับ ผู้เล่นใหม่ตีไม่ไหวก็ไปแจ๊ะเขานะครับ เขาตีอยู่เราก็ไปแจ๊ะช่วยเขาตี เราก็ได้หอยนะครับ เราก็ได้หอย นอกนั้นไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ ใน ที่ผมจำได้ไม่มี อะไรเลย ใช่ มีแค่เหมือนประมาณว่า เป็นให้เรามาว้าวแคปซูลเนี่ย อันละ25,000ฟาร์มวันหนึ่งน่ะ1.3 ล้าน 1.3 ล้านถ้าเราซื้อทั้งหมดอ่ะจะได้52แคปซูลนะครับ ใช้เวลาฟาร์มแป๊บเดียวเองนะไอเนี่ยใช้เวลาฟาร์มแป๊บเดียวก็1.3 ล้านแล้ว แล้วก็มาซื้อทีละ50แคปซูล50แคปซูลเก็บไว้นะครับ4วันได้200 4วันได้200เสร็จแล้วเรา AFK เราก็ได้แคปซูลด่านต่างๆ อีกก็เอามาเปิดอีกให้สะใจไปเลยนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ เอ้ย เดี๋ยวผมรีวิวไอเซนไปเลย เพราะขี้เกียจอัดคลิปไอเซนไม่มีเวลานะครับ ไอเซนก็ stack ก็ 2.9 2.9K นะครับ 2.9K ซึ่ง แนะนำนะครับว่าตัวไอเซนน่ะ เล่นสายหมัดนะครับ เล่นสายหมัด ไอเซนควรเล่นสายหมัดนะครับ เพราะว่าไล่ skill นานมาก เดี๋ยวผมทดลองนะครับ2ตัวนะครับ เราจะจับผิดนะครับว่าตัวไหนเร็วกว่ากัน โอเค นี่ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ skill นะอยู่ที่ 5.8 วิ นะครับ ตัวนี้ skill อยู่ที่ 12 วิ นะ แล้วเราก็ใส่สกรีนให้มันด้วย อย่าเอาเปรียบมัน แล้วก็ใส่สกรีนให้ โอเค ใส่สกรีนให้ โอเค เรามีสกรีนมากัดแล้วนะครับมาลอง test ว่าทั้งสองตัวนี้ นี่ รอก่อน ไอ้นี่มันปล่อย skill อยู่ ดูดิ ดูหลอดดิดูหลอด กด skill ปั๊บ ครับนี่ กด skill เดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ดีกว่า ดูเราจะได้รู้ว่ามันลีลาขนาดไหนไอเซน นะครับ โอเค เดี๋ยวเปิด skill ยังไม่จบเลยอ่ะ นี่ชาร์จจะเต็มแล้วอ่ะ ชาร์จจะเต็มแล้ว ดูชาร์จจะเต็มแล้ว อ่ะกดพร้อมกันครับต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 ับควรกลับเข้ามาจบ ไอเซนกู ไอเซนนี่ยังไม่จบ เขาไปนู่นแล้วเขาไปปั๊มรอบสองแล้ว เนี่ยมันไม่ควรเล่นสาย skill นะครับไม่ควรเล่นสาย skill เพราะว่า มัน skill มันนานครับ skill มันนานเนี่ย นี่ปล่อยตามนะนี่ปล่อยตาม โอเคจบแล้วไอ้นี่จบแล้วไอเซนยังไม่จบอ่ะ นี่ครับคือวิธีดูว่าตัวละครควรเล่นสาย skill หรือเปล่า ถ้าสาย skill อ่ะนะครับควรจะ skill จบไวๆนะเพราะอะไรครับมันจะได้กลับมาชาร์จต่อ กลับมาชาร์จแล้วยังไงต่อจะได้กด skill ต่ออีกรอบนึงไงเนี่ยไอเซนยังไม่จบเลยไอเหี้ยที่ปล่อย skill 2รอบ นะผมเลยไม่แนะนำให้ไอเซนเล่นนะครับไอเซนนะครับเล่นแล้วก็เดี๋ยวน้องถามอีกพี่แล้วโกโจอ่ะโกโจก็เหมือนกันนะครับโกโจก็ เท่าไหร่10 วิป่ะ 9 9 จุดกว่า 8.9 อันนี้ก็ก้ำกึ่งนะเล่น skill ได้นะเล่น skill ได้ นะเล่นอันนี้ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ ต่ำกว่า9อ่ะนะครับประมาณ7อ่ะกำลังดีเลยนะ7ต่ำกว่า7ซึ่งถ้าต่ำกว่า7ก็จะเป็นตัวพวกนี้นะครับ 7.5 นะ 6.1 คือตัวเหลืองอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันจะต่ำมาก 6.1 เนี่ยตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้ 7.5 เห็นป่ะตัวพวกนี้ควรใช้ skill นะครับตัวพวกนี้ตัวเหลืองพวกนี้ควรใช้ skill เล่นเป็นสาย skill ส่วนตัวถ้าตัวแบบ อันนี้ก็ควรเล่นอ้าวแม่ตัวนี้ก็ควรเล่นสาย skill นะครับนี่7วิก็ควรเล่นสาย skill ตัวนี้นะนี่ก็ควรเล่นสาย skill work นะครับตัวที่ไม่ควรเล่นสาย skill นะครับอย่างเป็นตัวนี้ นะ 9.5 วิ นะไม่ควรเล่น skill ตัวนี้เหมือนกันไอ้นี่ไม่ควรเล่น skill อย่างยิ่งนะครับ10วิ10วินี่คือนานนะนานมาก ผมฝืนอยู่นะครับเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับกับการสรุปอัปเดตแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ
ทูตสวรรค์จะมาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา จะอยู่ ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ กระซิบข้างใน คนร่วง